นะครับ อันนี้ผมไลฟ์ผ่าน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมฝึกไลฟ์อยู่นะครับ ไลฟ์ผ่านแอปของ Quick GoPro นะครับ มันจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่สัญญาณก็เต็มดีอยู่นะ ห้ากิโลไบต์นี่เห็นไหมครับ สัญญาณเต็มดีอยู่นี่ ห้ากิโลไบต์ per sec ใช่ไหมครับ ดูซิว่ามันไลฟ์ได้ไหมนะครับ เราก็วิวดูได้ นี่ครับ เอาได้อยู่นี่ อันนี้มันจะ delay ประมาณ สามสิบ วินะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> นะครับ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูข้างในแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีไม่ได้มานานเหมือนกันอันนี้จะเป็นส่วนมากก็ตอนนี้เขาเปิดเทอมแล้วเนาะ เด็กๆก็จะเยอะหน่อยนะครับ ไม่รู้ช่วงนี้กิจกรรมเป็นไงบ้างนะฮะ กิจกรรมจะอยู่โซนโซนกิจกรรมที่เคยมาจัดชมรมดนตรีนะครับ จะอยู่มุมนั้น มันอ๋อนั่นไงมีน้องเขามาเล่นอยู่ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปสนับสนุนกิจกรรมเขานิดนึงนะครับ เพราะเราสายกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะชวนพี่พานทองมาสักวันอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่พานทองดูคลิปนี้อยู่นะครับ มีโอกาสเข้ามาดูคลิปนี้ตอบผมหน่อยนะครับว่าเราจะมาสักวันไหมครับ หากิจกรรมดีๆทำน้องๆเขาทำอยู่นะเดี๋ยวออกขากลับค่อยแวะแล้วกัน ผมขออนุญาตเดินดูข้างในแป๊บหนึ่งก่อนกลับไปซื้อของให้แม่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะดูเด็กๆกันนะครับ เดี๋ยวขาออกมาค่อยแวะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ยังเป็นร้านโทรศัพท์เดิมเนาะ ปกติรอบที่แล้วก็ยังเป็นโทรศัพท์ อันนี้จะยาวคลุมไปถึงด้านหน้าเลยนะ
อ๋อชื่อแบบไม่ไม่อยากรู้แล้วค่ะพอเหอะ
โอเค อันดับแรกเราต้องไปซื้ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว แม่บ้านสั่งอะไรบ้าง สอบถามอีกรอบก่อนสิ อ๋อนี่มีผลไม้ด้วย โอเค ที่แน่ๆมีขนมจีนน้ำยา เอาเอาอะไรบ้างครับ ขนมจีนตีนไก่ร้านเดิมใช่ไหม อืมร้านเดิมเนาะ อะไรอีกอ่าอย่างเดียว ต้มเส้นต้มเส้นเป็นยังไง ต้มเส้นอยู่ร้านไหน <laughs> ขนมจีนตีนไก่กับต้มเส้นเนาะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดินดูร้านก่อนเอาเอา ข้าวข้าวดำไปให้ลูกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้าวเหนียวดำด้วยยังไงนี่ โอ เคเอาอันนี้ข้าวใช่ไหมนี่ เอาเอาเอาถุงหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของก่อนแป๊บนึง
เอาต้มยำปลา ไม่เค็มนะคะ ของขวัญได้ยังของของขวัญก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> เท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินดูมีต้มเส้นด้วยน่าจะร้านนี้ โจ๊กหมูแดงก๋วยจับน้ำข้น อ่า มีต้มเส้นไหมครับนี่
ต้มเส้นจะอยู่ด้านใน
ด้านในใช่ไหมโอ้ขอบคุณครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ไม่มี น่าจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเดินเดิน เราเดินดูรวมๆก่อนครับ สวัสดีครับ
เอา
ไม่ต้องใส่ก็ได้หรอกเขาจะเปิดอยู่แล้วเดือนหน้านี้ <laughs> เขาจะเปิดอยู่แล้วเดือนหน้า
เอาสักหน่อย
เอา โลเท่าไหร่
เอาเล็กกลางใหญ่ว่ามา
อันนี้ไซส์ไหน
ไม่ตามขนาด
ตามขนาดเลยเหรอ
จะอยากกินกี่บาทบอกมา
เอา เจ็ดเก้านี่คือเล็กใช่ไหม
มันน้อย มันได้ไม่เยอะ
เอาได้ไม่เยอะ เอาเอาเก้าเก้าแล้วกัน
เอาแถมไปไหน
อืมเอาไปฝาก
เอา สุกไหมสุกไหม
สุกสุก อ่าโอเคครับตอนนี้ แวะซื้อไอ้
เป็นยังไงลูกหลาน
เด็กน้อยดิ
อืม
กำลังพูดเป็น
ใช่บอใช่นิกรบอ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> อ๋อกลัวไม่ถูกคนใช่ไหม
เออ
กลัวทักไม่ถูกคน
ไม่ใช่นิกรเหรอ
เออ
ใครเลี้ยงลูกให้
ยาย
แล้วทำไมต้องถือกล้องด้วย
อ๋อวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์
อุ้ยจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
แวะมา ใช่ครับแวะมา
จะเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ครับอันนี้ไลฟ์สดอยู่
เหรออุ้ย
<laughs>
ไลฟ์สดหอยให้พี่นะ
อ่ะนี่ไง อ่ะร้านร้านไหนนี่
นี่ที่ร้านนี่
ร้านหอยมาย่าอยู่นี่นะใช่ไหมหอยแครงลวกหอยแมงภู่
มาดูหอยสิเห็นไหมนี่
ครับ
ไซส์ big big
ตัวโตๆเลยใช่ไหม
บึ้มบึ้ม
โอ
นี่แกะแล้วดู
้ หอยสดสด
แกะพร้อมทานเลย
อันนี้สุกๆใช่ไหมครับนี่
ได้นี่ถูก
ไม่มีเลือดเลย
ใครอยากเลือดก็จัดไป
อื ม
บอกมาใครอยากเลือดอยากมีเรื่อง
อ๋ออืม
<laughs> อยากมีเรื่อง เดี๋ยวนะ
<laughs> ครับ
นี่เด้งเด้ง
อืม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 
ไงคนดูเยอะไหมยูทูบเบอร์
ไม่ไม่ครับไม่ไม่มีเลยครับ
นะ
<laughs>
เดี๋ยวก็มี
เป็นมือใหม่หัดทำอยู่ครับ
โอเค
<laughs> โอเค เอา โอ้น่าทานนั่นนี่แต่ผมทานไม่ค่อยนั่นหรอกแม่บ้านเขาชอบ
อืม แต่ว่าใครเลี้ยงตัวเล็ก
ยายยาย
อยู่ด้วยไหม
ยายก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายของอยู่บ้านนั่นแหละ
ไม่ได้อยู่ขอไม่ได้อยู่กับลูกสินี่ใช่งั้นอ่ะ
อยู่อยู่ทุกวัน
อ๋อลูกอยู่กับเราใช่ไหม
ลูกอยู่กับยาย
แต่ยายก็อยู่กับเราด้วย
ไปกลับไง
อ๋อ
ไปกลับสี่สิบโลต่อวัน <laughs> ขอบคุณครับ
อุ้ยน้ำมันแพง จ้าจ้าจ้า
อ่ะครับโอเคครับ ก็น่าจะรู้จักประมาณหนึ่งร้านนี่แหละครับร้านอื่นๆผมก็คงไม่รู้จัก โอ้เดี๋ยวค่อยดูกันว่าอะไรทานได้ ข้าวโพดนี่ครับ ข้าวโพดเท่าไหร่ครับ อันนี้มัดยี่สิบใช่ไหม ท่านเดียวล่ะ สิบบาทโอเคเอาชิ้นเดียวก่อนครับ ร้อนนะ อันนี้ด้านด้านหลังจะเป็นลานจอดรถนะครับตรงนี้ สามารถเข้าด้านหลังได้ด้วยตรงนี้เป็นจุดนั่งทาน เดี๋ยวผมหาเดินหาร้าน เอ่อ น่าจะเป็นร้าน ขนมจีนยังไม่เจอเลยครับหรือไม่มา ขนมจีนขนมจีน โอเคครับเหมือนไม่มานะเนี่ย อ๋อนี่ไงมามามา โอเคครับไม่น่าจะจำกันได้ สวัสดีครับ
ค่ะ
ว่าได้มาโดน <laughs> หายไปเลย
หายไปได้โควิด
<laughs> หายไปพร้อมโควิดครับ <laughs> น้ำยาไก่
อยากใกล้เจ
ชุดหนึ่ง อ่ะตักให้เลยครับตักให้เลย
เอาอย่างนี้ธรรมดาจ้า
เอาชุดพิเศษ
แต่โควิดหายไปเลย
ครับ เพิ่นกินได้จาง มื้อนี้ก็เลยลองมายางเบิ่งครับ <laughs> มาลองยางเฮ็ดคลิปเบิ่งก่อน
ไม่น่ากลัวหรอก
คนกำลังมาเนาะครับนี่
จ้านี่ละมันจะมีคนนี่ละ
ของก็มีโอ้
จะมีคนอาทิตย์หนึ่งหายละ
โอ้ยดีเนาะดีดี
ตะกี้กะ โอ้ยไปกับมาตะยานโควิดเนาะ
<laughs> จักหน่อยเขาก็เปิดแล้วแหละครับเปิดหน้ากากแล้ว
นี่เป็นธรรมดาแล้ว
อืม
แล้ว
ผมไปขายของตลาดก็ได้ไปขายออนไลน์ด้วยนี่ไปบ่ได้คือกัน
ออนไลน์ไปได้โอเคป่ะคะ
ขายเสื้อผ้าโอเคอยู่ครับ
ออนไลน์นี่แหละคนมักคนมัก
อืม
การไปหาซื้อของ
ครับซื้อดีอยู่
มักซื้อตั้งซื้ออยู่ไหน
อืมครับ อันนี้ ชุดหนึ่งเอาได้ทุกอย่างเนาะครับ
ตั้งยังไงไปตรงโป๊ะแค่เครือ
<laughs> ธรรมดาเขาก็ต้องลองเบิ่งตัวหนึ่งก่อนแล้ว
นั่นล่ะตั้งยังไง ตั้งชุดอันไปเที่ยวได้ชุดนอน
อืมโอ้มันก็เกินมันก็ไกลกันโพด
แม่นอีหลีบ่ได้บ่
<laughs> ติ
จ้า สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทครับ เดี๋ยวไปหาอันต้มเส้นต้มเส้นร้านใดเหรอ
ต้มเส้นบ่มีจ้ะ
บ่มาอันเนาะแล้วก็ร้านข้าวต้มเมื่อกี้เขาเจ้าบอกสี่มาทางนี้หรือเพิ่นบ่มา
ต้มเส้นไหน เขาเขาไม่มา
อ๋อเขาบ่มาอ๋อหาอย่างอื่นแทนกันนะ เซ็นเตอร์เนาะโอเคขอบคุณครับ โอเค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  อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ โซนนั้นคนสิหลายกันเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูฝั่งนี้นิดนึงอันนี้ก็ขนมจีนนะครับ อันนี้จะเป็น จุดศูนย์กลางนะครับที่เขา นั่งทานข้าวกัน โอเค มันกว้างนะครับวันนี้ผมจะเดินไม่เยอะนะครับเอาแค่ ตรงนั้นก็ไปสุดมีห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ โซนนี้ อาหารประมาณอีสานนะครับของของทอดทอด จุดนี้จุดพักผ่อนนะครับมีต้นไม้สวย โอเคน่านั่งทีเดียว ครับฝั่งนี้เป็นเครื่องดื่มเดี๋ยวหาอะไรทานก่อน ครับ คนเยอะหน่อยนะครับไม่ไม่ ไม่อยากเบียดเท่าไหร่เพราะว่าคนเยอะคนเยอะแต่อาจจะต้อง ต้มเส้นก็ไม่มานะครับวันนี้ไม่มีเขาเขาน่าจะขายที่อื่น โอเคครับงั้นเดี๋ยวหาอะไรสักอย่างที่เป็นของลูกสาวก่อน ตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าไปหมดแล้วนะครับ อาหารที่อยู่โซนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าช่องนี้นิดนึง คนจะเยอะหน่อย
ก่อนจะถึงหน้าหอไอปอนอ่ะมันจะมีนี่แยก
โอ้นี่ไงผลไม้
ก่อนได้นะคะ ค่ะด้านหน้าค่ะชิ้นละห้าบาทสี่แถมหนึ่งนะจ๊ะลูกค่ะได้เลยนะจ๊ะ ได้เลยนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณครับ อืมไม่มีไม่มีไม่รู้จะเอาอะไรให้ลูกสาวนะครับ เดี๋ยวไปซื้ออยู่ เซเว่นแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินออกด้านนี้ ตรงด้านข้างนี่นะครับพี่น้องครับ อืม โทษครับ เยอะมากครับพี่น้องเยอะเยอะเยอะวันนี้คนเยอะคนเยอะ พอดีเดินคนเดียวไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยถนัดนะครับอาจจะต้อง รอให้แม่บ้านว่างก่อนค่อยมาเดินใหม่อีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็เดินสำรวจ เป็น คร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ออกมาแล้ว เราไปให้กำลังใจเด็กๆก่อนนะครับ อันนี้คือ จุด
ปีนี้ชมรมของเราพวกเราก็อยู่มาทั้งหมด
รวมๆนะครับด้านหน้า
ยี่สิบห้า ปีนะครับค่ายนี้ก็
อ่าให้กำลังใจเด็กๆก่อน
จัดมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็การันตีได้เลยนะครับว่าเป็นค่ายที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ไม่อย่างนั้นอยู่มาไม่ถึงค่ายครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วปีการศึกษานี้ก็เช่นกันนะครับชมรมประสานงานนักศึกษาเพื่อน้องผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาของพวกเรา ก็จะไปจัดค่ายกันที่โรงเรียนนาวีวิทยาสรรค์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเป็นค่ายครั้งที่ ห้าสิบสองของชมรมเราแล้ว
โอเค ส่งเสริมเด็กน้อยไปแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตออก กลับนะครับพี่น้องครับ กับข้าวลูกนี้น่าจะได้เซเว่นหรือมั้งข้าวข้าวดำก็แต่ว่าข้าวดำได้แล้วพี่น้องครับได้แล้วได้แล้ว แต่มันเป็นข้าวเหนียวหรือเออมันเป็นข้าวกินข้าวอะไอ เป็นของหวานหรือเปล่าไม่มั่นใจเลย เดี๋ยวผมไปดูดูในเซเว่นแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นการนำท่านผู้ชมมายัง ตลาดนัดมอดินแดงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ